บทที่ 4 แตกหัก ยายเฉลารักยังไม่ทันได้คุยกับทนายความประจำตระกูลเรื่องทำพินัยกรรม ก็มีอันต้องเป็นไปเสียก่อน ท่านลื่นล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำ กว่าที่นิพาจะเข้ามาเจอ ก็ไม่ทันการเสียแล้ว งานศพถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ นิพาร้องไห้จนตาปูดตาบวมไปหมด หญิงสาวถูกดรธีตำหนิ เรื่องดูแลยายเฉลารักได้ไม่ดีพอ จนทำให้ท่านต้องมาจากไปในวันนี้ จะโทษยายพาก็ไม่ถูกนะตาดล ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก นางเมธาวีไม่พอใจที่เห็นดรธีต่อว่านิพาต่อหน้าทุกคน ทำไมจะไม่ถูกล่ะครับคุณป้า ห้องน้ำได้ขัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณยายถึงได้ลื่นล้มหัวฟาดได้ขนาดนั้น พาขัดทำความสะอาดตลอดนะคะพี่ดล นิพาสะอื้นให้ไปด้วยระหว่างพูด แล้วทำไมคุณยายถึงได้ลื่นล้มได้ล่ะยายพา ดรธีขึ้นเสียงดังใส่อย่างโมโห ทั้งที่ความจริงแล้วกลับรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก พอได้แล้วไอ้ดล คุณหมอก็บอกนี่ ว่าอาการหน้ามืดหรือวูบเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แกก็จะไปโทษน้องพาคนเดียวก็ไม่ถูกนะ แขกเหรื่อก็มากันเต็มงาน ควรจะไปช่วยกันต้อนรับสิ ไม่ใช่มาหาเรื่องคนอื่นแบบนี้ ทาวิทปรามดลธีบ้าง หลังเห็นน้ำตาของนิพาไหลอาบสองแก้มไม่ยอมหยุด ที่พึ่งเดียวในชีวิตของหญิงสาวได้ลาโลกนี้ไปแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตของนิพาจะอยู่ต่อไปอย่างไร จริงของตะภูมินะ ดล ลุงว่าดลออกไปต้อนรับแขกด้านหน้ากับพวกลุงกันดีกว่า นายอนุสรณ์เสริมขึ้นอีกแรง แบบนั้นก็ได้ครับคุณลุงดรธีทำตาขวางใส่นิพาก่อนเดินออกไปต้อนรับแขกที่หน้าศาลา ยายพาถ้าไม่ไหวยังไงก็ไปนั่งพักก่อนนะ ไม่ต้องออกมาข้างนอกนี่หรอก ทางนี้พวกป้าดูแลกันได้ นางเมธาวีบอกคนที่หน้าตาอิดโรยมากกว่าใครเพื่อน ค่ะคุณป้า นิพาปาดน้ำตาออกจากหน้าแล้วเดินเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ด้านข้างศาลา หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เพียงลำพัง ทุกอย่างในชีวิตเหมือนไร้ที่ยึดเหนี่ยว ความฝันความหวังไม่เหลืออยู่ต่อไปแล้ว ทำไมจากพาไปเร็วแบบนี้ล่ะคะคุณยาย ต่อจากนี้พาจะอยู่กับใคร นิพาคล้ายคนไร้วิญญาณไปจนถึงวันสุดท้ายของงานศพ ควันสีเทาลอยละล่องออกจากปล่องเมรุ นำยายเฉลารักกลับคืนสู่สวรรค์ไป นิพารังน้ำตาหยดแล้วหยดเล่า กระทั่งแห้งเหือดลงไปเองในทุกค่ำคืน เรือนไทยหลังใหญ่เงียบเหงาลงถนัดตา3 วันหลังจากนำอัฐิไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาแล้ว ทนายความประจำตระกูลโสภิตอำไพก็เรียกทุกคนมาหารือเรื่องทรัพย์สินของยายเฉลารัก นิพาไม่ถูกเชิญให้เข้าร่วมการพูดคุยครั้งนี้ มีแค่ลูกกับหลานและสามีของนางเมธาวีเท่านั้น นางเมธาวีรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่รู้ว่าเรือนไทยหลังนี้ถูกโอนเป็นชื่อของดลธีไปก่อนหน้าแล้ว แทนที่จะมอบให้ตนเองซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆ มันเป็นความต้องการของคุณยายนะครับคุณป้า อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ คุณป้ามาโฟกัสที่ทรัพย์สินส่วนอื่นดีกว่าครับว่าแบ่งกันยังไง ดลธีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ในเรื่องนี้ ตาดล นี่เราไปบังคับคุณแม่ให้ยกให้ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นคุณแม่คงไม่ยกเรือนไทยหลังนี้ให้เราคนเดียวหรอก เปล่านะครับ คุณยายให้ด้วยความเสน่หาต่างหาก ตาดล พอแล้วคุณมด เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ฟังคุณทนายพูดต่อจากนี้ดีกว่า คนเป็นสามีได้แต่ห้ามปรามภรรยา ส่วนทาวิตก็ได้แต่นั่งเงียบๆ เขาไม่ปรารถนาจะอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้เป็นยายมากเท่าไรนัก เขามีบริษัทเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ทนายความประจำตระกูลเสนอแนะถึงวิธีการที่จะแบ่งสมบัติที่เหลือทั้งหมดอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งก็สามารถตกลงกันได้ด้วยดี แต่ไม่มีสักบาทที่จะกระเด็นไปถึงคนนอกอย่างนิพา ทำให้นางเมธาวีนึกสงสัยขึ้นมา นิพาล่ะคะคุณทนาย คุณนิพาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดนะครับ คุณมด นามสกุลก็ไม่ได้ใช้ด้วยกัน ก่อนหน้านี้คุณยายเฉลาลักษณ์ก็ยังไม่ได้พูดถึงคุณนิพาด้วย ท่านก็มามีอันเป็นไปเสียก่อน ก็แล้วแต่พวกคุณเถอะครับ ว่าใครจะแบ่งให้เธอบ้าง ผมไม่แบ่งหรอกครับ ยังไงยายพาก็คนนอก ดลธีรีบพูด แต่ยายพาก็ดูแลคุณยายมาตั้งนานแล้วนะตาดล งั้นคุณป้าก็แบ่งเองสิครับ เรื่องอะไร ป้าไม่ได้อยู่ที่นี่กับพวกเธอสักหน่อย เธอสิ ควรจะต้องดูแลน้องต่อจากคุณยาย งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ตอนนี้ก็ให้ยายพาอยู่เรือนไทยไปตามเดิมก่อน ถ้ายายพาแต่งงานมีผัวไปก็ค่อยว่ากันอีกที ดลธีตัดปัญหานิพาออกจากกองมรดก ไม่อยากให้ทุกคนสนใจเด็กนอกสายเลือดคนนี้เท่าไหร่ สายตาของทุกคนที่มองมาที่เขาประหนึ่งอยากถามเขา ว่าเขาไม่ใช่สามีของนิพาหรอกหรือ แต่ด้วยทุกคนต่างก็รู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องนี้ดี จึงไม่มีใครพูดอะไรออกมา งั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีใครขัดข้องอะไรผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องเอกสารทั้งหมดนี่ ทนายเทิดศักดิ์ปิดแฟ้มเอกสารลงพร้อมลุกขึ้นยืน ขอบคุณมากค่ะคุณทนาย นางเมธาวียกมือขึ้นไหว้ทนายเทิดศักดิ์ ขอบคุณมากครับ ตามด้วยดลธีและสองพ่อลูก ก่อนกลับทาวิทแวะไปหานิพาที่นั่งทำหน้าเศร้าอยู่หน้าระเบียงบ้าน มางานศพตั้งหลายวัน แต่ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันเลยสักครั้ง ทาวิทไม่ต้องการเป็นจุดสนใจของทุกคน ยิ่งบุพการีทั้งสองด้วยแล้ว เขายิ่งไม่อยากให้พวกท่านสงสัยในเรื่องนี้ น้องพา คนเรียกยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง คะพี่ภูมิ นิพาขานรับทั้งที่ไม่ได้หันหน้ามามองเขาด้วยซ้ำ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้มองเหม่อไปด้านหน้า คุณยายไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ สมบัติทั้งหมดจึงไม่ได้พูดถึงน้องพาเลย แต่ไอ้ดนมันก็ยังให้น้องพาอยู่ที่นี่ต่อได้ตามปกตินะ เว้นแต่ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวออกไปก็ค่อยว่ากันอีกที ค่ะ พาเข้าใจ นิพาก้มหน้ามองนิ้วตัวเอง ความรู้สึกตอนนี้คือว่างเปล่าหมดทุกสิ่งอย่าง แม้แต่ทาวิทก็ไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกอะไรได้ในตอนนี้ มีอีกเรื่องที่พี่อยากถามน้องพา เรื่องอะไรคะ หญิงสาวถามกลับเขา ทั้งที่สายตายังคงเหม่อลอยไปตรงหน้า ได้ยินเสียงถอนหายใจหนักๆจากเขา ท้องไหม ได้ยินแล้วนิพาก็อยากจะหัวเราะให้กับเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ค่ะ แม้จะยังไม่ตรวจอะไร แต่นิพาก็มั่นใจว่าตัวเธอจะไม่ท้องอย่างแน่นอน มันจะมีประโยชน์อะไรหากท้องในวันที่ยายเฉลารักจากโลกนี้ไปแล้ว งั้นก็แล้วไป พี่จะได้ไม่ต้องกลุ้มใจกับเรื่องนี้อีก ไหนๆคุณยายก็เสียไปแล้ว อะไรที่ผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไป ทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นนะน้องพา ทาวิททั้งโล่งอกและปลอดโปร่งอย่างบอกไม่ถูกในเรื่องนี้ ค่ะพี่ภูมิ พาจะทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ ตาภูมิ กลับได้แล้วลูก เสียงของนางเมธาวีตะโกนเรียกลูกชายตนเองดังขึ้น ทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดบทสนทนาลง พี่กลับแล้วนะ คงไม่ได้มาที่นี่อีก สวัสดีค่ะ นิพาหันมายกมือไหว้เขา ทาวิทก็รับไหว้ตามมารยาท ก่อนจะหันหลังแล้วเดินลงบันไดบ้านไป เสียงรถแล่นออกไปพร้อมๆกันถึง2 คัน เหลือแค่คันของดลธีที่ยังจอดอยู่ที่นี่ เพราะเป็นเจ้าของเรือนไทยอย่างถูกต้องทุกอย่างแล้ว ดลธีวางแผนไว้ว่าจะกลับมาอยู่ที่นี่ก่อนสักระยะ จนกว่าจะหาคนซื้อเรือนไทยหลังนี้ได้ ยายพา ทำกับข้าวให้พี่2ที่นะ รักจะมาอยู่กับพี่ที่นี่ แล้วเราก็ไปกินข้าวในห้องครัวนะ ไม่ต้องมาเป็นกอขอคอพี่กับรักล่ะ ค่ะพี่ดล นิพานึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยบ้านก็จะได้ไม่เงียบเหงาจนเกินไป หญิงสาวลงไปทำกับข้าวมื้อเย็นไว้สำหรับดลธีกับคนรัก ทำไปก็ร้องไห้ไปด้วย เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็เห็นแต่ภาพของยายเฉลารักอยู่เต็มไปหมด ครั้งแรกที่นิพาได้เห็นหน้าของอารักษ์ หญิงสาวก็ไม่ชอบเขา ตรงที่มองเธอและอมยิ้ม แววตาของเขาดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ แต่ด้วยเป็นคนรักของเจ้าของบ้านคนใหม่ เธอจึงไม่ได้พูดอะไรออกมา ชีวิตในแต่ละวันเป็นไปอย่างน่าเบื่อหน่าย นิพาแทบไม่ได้พูดคุยกับใครเลย หญิงสาวเลือกที่จะหมกตัวอยู่แต่ภายในพื้นที่ของตนเอง กระทั่ง1 เดือนได้ผ่านไป ชีวิตของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่จริง หญิงสาวนั่งมองขีดสีแดง2 ขีดบนอุปกรณ์ตรวจครรภ์ นี่คืออันที่3แล้วที่ใช้ตรวจในวันนี้ ผลออกมาก็เหมือนเดิมอยู่ดี หญิงสาวพูดไม่ออกกับความรู้สึกในตอนนี้ ถ้าคุณยายอยู่ มันคงจะเป็นข่าวดีใช่ไหมคะ แต่นี่ ล่าสุดที่เธอได้รู้เรื่องของเขา ทาวิทกำลังจะมีข่าวดีกับคนรัก เธอจะมีหน้าไปบอกเรื่องนี้กับเขาได้อย่างไร ตั้งแต่เริ่มแรก เรื่องนี้ ยายเฉลารักต้องการให้เป็นความลับอยู่แล้ว หญิงสาวหลับตาลงแน่น อย่างคนหาทางออกไม่เจอ ยังไม่ได้หย่ากับดลธีอย่างเป็นทางการเลย เพราะติดเรื่องงานศพของยายเฉลารักเสียก่อน คิดว่าตนเองไม่ท้องแน่นอน จึงลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท นิพาคิดว่าเธอต้องบอกเรื่องนี้กับดลธี เพราะจะได้รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อดี หญิงสาวเดินไปเคาะประตูห้องนอนของเขา แต่ว่าคนที่อยู่ภายในนั้นกลับเป็นอารักษ์ มีอะไรครับพี่พา พี่อยากคุยกับพี่ดล เข้ามาก่อนสิครับ ไม่ล่ะจ้ะ เมื่อเห็นว่าภายในห้องนอนไม่มีดลธีอยู่ นิพาก็หันหลังหมายจะเดินกลับไปทางเดิม โอ้ แต่แรงกระชากจากอีกคนทำเธอเซเข้าไปภายในห้องนอนของดลธีในทันที พร้อมกับประตูที่ถูกดันปิดลง ตั้งใจมาหาผมก็บอกมาเถอะพี่พา สวยๆอย่างพี่คงอารมณ์เปลี่ยวสินะ ที่ต้องมามีสามีแบบพี่ดล พูดอะไรของเธอรัก แล้วปิดประตูทำไม พี่พาก็รู้อยู่แก่ใจนี่ครับ พี่ดลไม่อยู่หรอกเอารถไปซ่อม เรายังพอมีเวลาทำเรื่องอย่างว่าตั้งหลายยก นิพาสะบัดฝ่ามือใส่หน้าอารักษ์อย่างจัง อย่ามาคิดต่ำๆแบบนี้กับพี่เด็ดขาด กล้าดียังไงมาตบผมพี่พา แล้วเธอล่ะ กล้าดียังไงมาลวนลามพี่ พี่จะบอกพี่ดล เอาสิครับ เอาเลย แต่หลังจากพี่พาเป็นเมียผมก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยคิดว่าพี่ดลจะเลือกเชื่อพี่หรือเชื่อผม อารักษ์นั้นเป็นประเภทหญิงก็ได้ชายก็ดี หยุดนะ อย่าคิดทำอะไรบ้าๆกับพี่นะรัก นิพาถอยหลังไปทีละก้าว อารักษ์ก็ก้าวตามมาติดๆ จนหญิงสาวต้องออกแรงวิ่งหนีไปรอบๆห้อง เหมือนแมวไล่จับหนู สุดท้ายหนูก็ไม่รอด นิพาถูกผลักลงบนเตียงสุดแรงเกิด หญิงสาวก็ใช้เท้าถีบสู้ เกิดเหตุชุลมุนกันอยู่ครู่หนึ่ง ทำอะไรกัน ดรธีเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับจ้องทั้งคู่ ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ พี่ดลช่วยพาด้วย นิพารีบลุกขึ้นจากเตียงนอนแล้ววิ่งไปยืนอยู่ด้านหลังของดรธี พี่ไม่คิดเลยนะ ว่ารักจะกล้าทำแบบนี้กับพี่ โธ่พี่ดล ผมก็แค่หยอกพี่พาเล่นแค่นั้นเองพี่ ไม่ได้คิดอะไรจริงจังเลย เนาะพี่พาเนาะนักกับผีอะไรเธอจะปล้ำพี่จริงๆ พี่ดลต้องเชื่อพานะคะ พาพูดจริงนะพี่ พี่พาครับ ผมเป็นเกย์นะครับ ผมชอบผู้ชายไม่ได้พิศวาสผู้หญิงแบบพี่หรอกครับ ก็บอกแล้วไงว่าผมแค่หยอกพี่เล่น ล้อเล่นแค่นี้ทำเป็นตื่นตกใจเป็นสาวน้อยไปได้ พูดจริงเหรอรัก ดรธีเอนเอียงไปทางคนรักเกินกว่าครึ่ง แล้วหันมามองนิพา เหมือนเป็นตัวปัญหาของชีวิต จริงสิครับ แล้วนี่ พามาทำอะไรในห้องของพี่ ไม่ใช่ว่าลักไปลากมาหรอกนะ พี่ไม่เชื่อ เปล่า พามาหาพี่ดลต่างหาก แต่เกิดเรื่องขึ้นก่อน นิพาพูดพร้อมกับกราดสายตามองอารักษ์แบบไม่ไว้วางใจ ก่อนจะเอะใจขึ้นมา ว่าดรธีไม่ได้เชื่อในคำพูดของเธอเลยสักนิดเดียว ดูจากแววตาที่มองมายังตัวเธอ ก็บอกทุกอย่างได้อย่างชัดเจน พี่ดลไม่เชื่อพาเหรอคะ พี่ก็ฟังทั้งสองคนนั่นแหละ ว่าแต่ไม่เรื่องอะไรมาหาพี่ ไปคุยกันตรงระเบียงไป ดรธีเดินนำหน้าหญิงสาวไปตรงระเบียง นิพาทำใจอยู่นานกว่าจะพูดความจริงออกมาดรธีโกรธเป็นอย่างมากที่หญิงสาวกล้าทำเรื่องไม่ดีไม่งามในขณะที่ยังไม่ได้หย่ากับเขาอย่างเป็นทางการ ยายพาเธอทำได้ยังไงมีชู้ขณะที่มีพี่เป็นผัวเธออยู่แบบนี้ถ้าเกิดเรื่องนี้แดงออกไปพี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนหลายๆคนก็ยังคิดว่าพี่เป็นผัวเราอยู่รู้ไหม พาเปล่านะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องมัน จะโยนความผิดทั้งหมดให้คนที่ตายไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ต้องมาเออมาอาแล้วใครมันเป็นพ่อเด็กคำถามนี้ทำให้นิพาแทบพูดไม่ออกจะกล้าบอกได้อย่างไรว่าพ่อของลูกเธอนั้นเป็นใครในเมื่อเขามีคนอื่นอยู่แล้วทั้งคนเธอไม่กล้าทำลายชีวิตคนดีๆคนหนึ่งหรอก พาบอกไม่ได้ค่ะพี่ดลยายพาอย่ามาทำตัวสัมสอนแบบนี้ในบ้านพี่นะมันเป็นใครและแอบไปมีอะไรกันตอนไหนฮะพาขอโทษค่ะพี่ดลพาผิดไปแล้วนิพายกมือขึ้นไหว้ดรธีหวังจบปัญหานี้ลงแต่เธอคิดผิด เพราะมันยิ่งทำให้ดรธีโกรธหนักขึ้นกว่าเดิม พรุ่งนี้พี่จะพาเธอไปหย่าแล้วจากนั้นก็ไสหัวออกไปจากบ้านพี่ได้เลย ว่าไงนะพี่ดลจะไล่พาออกจากบ้านหรอคะแล้วพาจะไปอยู่ที่ไหนคะ พี่ไม่รู้หรอกมันเรื่องของเธอ แต่พาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดนะคะพี่ดลให้พาอยู่ต่อเถอะนะคะอยู่เป็นแม่บ้านของพี่ดลก็ได้ ยังไงไม่ช้าหรือเร็วเธอก็ต้องไปอยู่ดีเพราะพี่กำลังจะขายเรือนไทยหลังนี้ทิ้งพี่ดล นิพามองตามหลังดรธีไปอย่างคนใจหายนี่เขาจะขายเรือนไทยหลังนี้ทิ้งจริงๆหรือสถานที่ที่มีแต่ความทรงจำอันดีงามของเธอกับยายเฉลารักดรธีทำได้ยังไง หญิงสาวน้ำตาไหลพรากเดินกลับเข้าห้องไปด้วยหัวใจที่แตกสลายอีกรอบ ท้องไม่มีพ่อ ถูกไล่ออกจากบ้านแล้วเธอจะบากหน้าไปหาใคร จะไปอยู่ที่ไหนได้อีกล่ะ คืนนี้เลยต้องนอนไปพร้อมกับน้ำตาอาบหน้าพรุ่งนี้มันจะมีหนทางไหนให้เธอได้เดินอีกมองแทบไม่เห็นหนทางเลย ดรธีไม่ได้ไล่นิพาออกจากบ้านเพียงเพราะว่าหญิงสาวมีชู้ระหว่างที่มีทะเบียนสมรสอยู่หรอกแต่เป็นเพราะว่าอารักษ์กำลังจะออกนอกลู่นอกทางต่างหาก หากไม่มีนิพาสักคนปัญหาเรื่องนี้ ก็คงไม่เกิดมากวนใจเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เดินทางไปจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอ พอกลับมาที่บ้านดรธีก็ให้นิพาเก็บเสื้อผ้าย้ายออกไปได้เลย เขามอบเงินสดให้ 10,000 บาทเพื่อหาที่อยู่อาศัยใหม่ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้รู้ไหมพา ก็เพราะว่าพี่ต้องการให้ไอ้คนที่มันทำให้เราท้องรู้จักคำว่ารับผิดชอบยังไงล่ะ พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้ามันต้องเห็นเมียกับลูกของมันต้องเร่ร่อนไปหาที่อยู่ใหม่แบบนี้ มันจะยังนิ่งเฉยได้อีกไหม เป็นเหตุผลที่นิพาได้ยินแล้วก็หนักอึ้งไปหมด เขาคนนั้นจะมารับรู้เรื่องนี้ไม่ได้ เขากำลังมีชีวิตคู่ที่สดใส เธอจะไม่ยอมเป็นรอยด่างพร้อยในชีวิตของเขาแน่ เธอจะไม่ทำความผิดแบบนั้นเด็ดขาด ทว่าเรื่องสืบสกุลของโสภิตอำไพ สักวันหนึ่ง เธอจะทำให้มันเป็นจริงจนได้ นิพาหิ้วกระเป๋าใบหนึ่งออกจากเรือนไทย มาหยุดยืนอยู่หน้าประตู หญิงสาวนึกไม่ออกว่าควรไปพักที่ไหนระหว่างนี้ แต่แล้วรถคันคุ้นตาก็แล่นเข้ามาจอดภายในบ้าน ยายพา นั่นเราจะไปไหน นางเมธาวีเปิดประตูรถออกมาถาม คือพา กระเป๋านั่นหมายความว่าไง เมื่อนิพาไม่ยอมพูดออกมา นางเมธาวีจึงลากข้อมือของหญิงสาวให้เข้าไปในบ้านเรือนไทยใหม่ และได้รู้ความจริงทั้งหมดจากปากของดลธีว่าทั้งคู่ได้หย่ากันเรียบร้อยแล้ว และนิพาก็ถูกไล่ให้ออกจากบ้านไปพร้อมกับลูกที่อยู่ในท้อง จะผิดถูกยังไงยายพาก็คนที่นี่นะตาดล ทำไมต้องถึงขั้นไล่ออกจากบ้านด้วย คนที่มีชู้ทั้งที่ผัวยังอยู่ทนโทษแบบนี้จะให้ผมใจดีด้วยเหรอครับคุณป้า ไม่มีทางหรอกครับ ถ้าคุณป้าอยากจะรับไปเลี้ยงดูก็เชิญเลยครับ ผมไม่ห้าม ตาดล นางเมธาวีนึกอะไรไม่ออกเลยต้องพานิพากลับไปบ้านด้วย ทุกคนภายในบ้านรู้สึกกระอักกระอ่วนใจกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย ไม่เป็นไรหรอกนุภา ถ้าไม่อยากบอกว่าใครเป็นพ่อเด็กก็ไม่เป็นไร ผู้ชายบางคนก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบสักเท่าไหร่ ลุงว่าอยู่ที่นี่ไปก่อนเถอะนะ อีกอย่างคุณมด คุณก็กำลังมองหาผู้ช่วยแม่บ้านอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็รับหนูพาทำงานที่นี่เลยไม่ดีกว่าเหรอ ได้ข่าวว่าอยู่ที่โน่นก็ดูแลคุณยายทุกอย่าง จะดีเหรอคะคุณนุ ยี่พาจบปริญญาตรีมานะคะ อีกอย่างท้องอยู่แบบนี้ทำงานได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ พาทำได้ค่ะคุณป้า เดี๋ยวนี้คนท้องเขาก็ทำงานกันได้ปกตินะคะ พาอยากทำงานที่นี่ค่ะ ทำไมล่ะยายพา ทำไมถึงอยากเป็นแม่บ้านที่นี่ล่ะ ก็ที่นี่มีพื้นที่ มีสนามหญ้า พาคิดว่าถ้าลูกคลอดออกมา แกคงสามารถวิ่งเล่นได้ค่ะ ขืนไปเช่าอยู่อพาร์ตเมนต์ เกรงว่าจะทำไม่ได้ เหตุผลเบื้องต้นเป็นแบบนี้แต่ลึกๆแล้ว นิพาอยากให้ปู่ย่าและหลานได้ใช้เวลาร่วมกันต่างหาก เอา ก็ได้ก็ได้ ลูกพาก็เหมือนหลานป้ากับลุงนั่นแหละ ในเมื่อพาไม่เกี่ยงงานแบบนี้ ป้าก็รับเข้าทำงานเลยแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะคุณป้าคุณลุง หญิงสาวยกมือขึ้นไหว้ทั้งคู่อย่างขอบคุณ เธอไม่ระคายใจเรื่องของทาวิทเพราะคิดว่าเขาคงแต่งงานแล้วปักหลักอยู่ที่กรุงเทพกับคนรักอย่างถาวรเป็นแน่ เอาล่ะ ห้องพักแม่บ้านก็ว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดี ยายหนึ่งมาพาหนูพาไปดูห้องหน่อย ค่ะคุณมด ยายหนึ่งแม่บ้านวัย60 ปี หอบร่างอันปุกปุย เดินแกมวิ่งออกมาจากห้องครัว ไม่ต้องวิ่งก็ได้ เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไปไม่ได้ดูสังขารตัวเองเลย นางเมธาวีกรอกตาใส่แบบขัดใจ คุณมดมีอะไรให้ยายทำคะ เมื่อกี้ได้ยินไม่ถนัด ทีนี้ละหูตึงขึ้นมาเลยนะยายหนึ่ง นี่หนูพา เขาจะมาอยู่ที่นี่มาช่วยงานยายหนึ่งนั่นแหละ สวัสดีค่ะ นิพายกมือขึ้นไหว้ยายหนึ่งอย่างอ่อนน้อม สวัสดีจ้าหนูพา มาช่วยงานแม่บ้านยายเหรอลูก แต่ดูแล้วไม่น่าจะ ในสายตาของยายหนึ่ง นิพานั้นเหมือนลูกคุณหนูมากกว่า จะมาทำงานแม่บ้านกับตนเองเสียอีก เออน่ะ บอกว่ามาช่วยงานก็มาช่วยงานไม่ต้องถามมาก หนูพากำลังท้องกำลังไส้อยู่ช่วยดูแลด้วยล่ะ นางเมธาวีรีบตัดบท ไม่อยากพูดเรื่องสถานะของนิพาสักเท่าไหร่ ได้ค่ะ ไปหนูพา เดี๋ยวยายพาไปดูห้องกัน ค่ะ คุณยาย ไม่ต้องเรียกคุณยายหรอก เรียกยายหนึ่งธรรมดานี่แหละ มันดูห่างเหินเกินไป ยายหนึ่งช่วยหญิงสาวหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า เดินนำหน้าไปทางหลังบ้านที่มีประตูเชื่อมไปยังห้องนอนของแม่บ้าน ได้ค่ะยายหนึ่ง แม้จะไม่อยากเล่าเรื่องท้องไม่มีพ่อของตัวเองให้ใครฟังสักเท่าไหร่ แต่กับยายหนึ่งแล้ว นิพาก็ปิดไม่อยู่ เมื่อหญิงชราเปิดใจให้ถึงขนาดนี้ เธอเลยจำต้องโกหกไปว่า คนรักนอกใจหนีไปกับผู้หญิงใหม่แล้ว มิน่าล่ะถึงไม่อยากเล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยายไม่ถามอีกแล้ว ช่างหัวมันเนาะ ลูกทั้งคนมันยังไม่สนใจ จะไปตกนรกหมกไหมที่ไหนก็แล้วแต่มันเลย พี่ภูมิพาขอโทษ ได้ยินคำด่าทอของยายหนึ่งแล้ว นิพาก็รู้สึกละอายแก่ใจขึ้นมา คืนทาวิทรู้ว่าเธอทำให้เขาต้องถูกประณามถึงเพียงนี้ เขาคงอยากบีบคอเธอให้ตายคามือ ว่าแต่มีศักดิ์เป็นถึงหลานคุณยายเฉลาลักษณ์ ทำไมถึงได้ให้มาทำงานแม่บ้านแบบนี้ล่ะ ยายไม่เข้าใจคุณมดแกเลย พาไม่ใช่หลานแท้ๆค่ะยายหนึ่ง เป็นเด็กที่คุณยายเฉลารักเก็บมาเลี้ยง อ้อ แบบนี้นี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ช่างเถอะช่างเถอะ หนูพาเก็บเสื้อผ้าใส่ตู้ได้เลยนะ เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวมื้อเย็นให้คุณมดเธอก่อน ยายหนึ่งโบกไม้โบกมือ เหมือนไม่อยากพูด เพราะดูยังไง นิพาก็ไม่น่าจะต้องมาอยู่ในห้องพักแคบๆแบบนี้ ให้พาช่วยวันนี้เลยไหมคะยายหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องมาเหนื่อยๆ แค่เก็บของเข้าที่ก็พอแล้ว เดี๋ยวได้เวลากินข้าวยายจะมาเรียกนะ ได้ค่ะ ยายหนึ่งเปิดประตูออกจากห้องของนิพาไปแล้ว หญิงสาวก็มองสำรวจไปรอบๆบริเวณห้อง มีโต๊ะตู้เตียงขนาดเล็ก แม้ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนเรือนไทยหลังเก่า แต่ก็ใช่ว่าเธอจะอยู่ไม่ได้ หญิงสาวเก็บข้าวของเข้าตู้แล้วกวาดถูห้องให้สะอาด จากนั้นก็ทิ้งตัวลงนอนพัก อยากหลับตาแล้วลืมความวุ่นวายในตอนนี้ สักพักก็หลับลงไปจริงๆ